สวัสดีทุกท่านด้วยนะครับ ผม Doublekill Phatbeet นะครับ วันนี้เราอยู่กันกับเกม LINE Rangers นะครับผมครับก่อนที่จะเริ่มกันนะครับ ผมขอเป็นทุกคนก่อนเลยว่าที่ทุกคนเข้ามาในคลิปนี้ พวกคุณ อาจจะกำลัง คุณคิดสงสัยว่าฮะได้เหรอวะสอง Ranger สองตัวนี้จะสามารถสู้กันได้เหรอ ผมบอกเลยนะครับว่าไม่ลองไม่รู้นะครับ วันนี้ครับเราจะ จัดการประลองอีกครั้งหนึ่งนะครับหลังจาก คลิปล่าสุดที่เราเอาชินุสุเกะไปสู้กับ ชิโนบุไปนะครับ วันนี้ เป็นถึงคิวของเบนิมารุตบกับคิงนะครับ ใช่ครับผมวันนี้คือแบบ จะเป็นการทดลองที่แปลกมากนะครับผมคือน่าแบบเป็น Ranger ที่แบบว่าเกรด B อ่ะเกรด B สู้กับเกรด A อ่ะคือมันคนละเกรดกันเลยครับแต่ว่า ผมอยากลองไงนะเพราะว่าเป็น mage เหมือนกันไงนะเป็น mage มันผมเลยอยากจะลองดูนะครับผมเอาครับก่อนที่เราจะเริ่ม fight กันนะครับ ผมก็อยากจะกราบขอบพระคุณทุกคนมากครับสำหรับคลิปล่าสุดนะครับ ผมไม่คิดว่าคลิปนั้นจะ แบบยอดวิวกระหึ่มขนาดนั้นนะครับ ก็ผิดคาดนะครับผมแล้วก็ขอบคุณทุกคนมากจริงๆนะครับครับก็เดี๋ยวเรามาดู ทางฝั่งเบนิมารุก่อนนะครับผมก็เบนิมารุของผมคือ นะเกียร์7ดาว full หมด นะครับ3ชิ้นธาตุไฟครบหมดเลยนะครับผมเพราะงั้นถึงตี5ล้านนะครับคิวแรกนะครับผมจะไม่มี damage นะครับเป็นลดกันกายลดหลบหลีกลดก็ลดหลบรักษาศัตรูนะครับ ส่วน skill 2ถึงจะเป็น damage นะครับแล้วก็ damage ต่อเนื่องแล้วก็ลบ heal นะครับขัดขวาง heal นะไม่สามารถ heal ได้นะครับ แต่จริงๆคือคงไม่ได้ มีอะไรมั้งสำหรับ skill นี้เพราะว่า ไอ้คิงไม่มี heal อยู่แล้วนะครับ ก็คือ ทั้งเบนิมารุอ่ะแล้วก็ทั้งคิงอ่ะต่างก็มีเป็น debuff ทั้งคู่นะครับ skill อ่ะนะครับก็จะไม่มีแบบไม่มี buff ไม่มีเพิ่มเลือดไม่มี buff ตัวเองอะไม่มี นะครับแบบแฟร์กันเลยนะครับผมส่วนเจาะอันนี้ก็เจาะไม้ไม่มีอะไรนะครับส่วนคิงของเรานะครับคิง ID หลักก็ ต้องยอมรับเขาว่าเกียร์7ดาว ID หลักผมไม่ full เหมือน ID 2นะครับเพราะงั้นเกียร์ของคิงก็จะต้องเป็นเกียร์ที่แบบผมพยายามจะประยุกต์ให้มันดีที่สุดแล้วนะครับ คืออย่างน้อยที่ว่ายังดีอ่ะที่มันมีเกียร์7ดาวช่องหน้านะครับก็เลยมีพลังชีวิตอยู่ช่องหนึ่งนะครับแล้วก็ช่องหลังมีพลังชีวิตอีกช่องหนึ่งนะครับ ก็โอเคเพราะว่าเลือดกับ damage ผมว่าโอเคนะครับ คิงจะมี damage ก็ skill หนึ่งเหมือนกันนะครับแต่เป็น skill แรกนะครับผมเป็นลดทักษะกับลดหลบทักษะของศัตรูนะครับ skill 2จะเป็นลบอมตะ ไม่มีอะไม่คงไม่ได้มีลบอมตะเดี๋ยวแต่ใบอะนะ น่าจะทำให้เบนิมารุมีปัญหาเหมือนกันนะครับแล้วก็อัญเชิญดอกไม้ยักษ์ก็อันเนี้ยไอ้ skill Sunflower เนี่ยที่ผมคิดว่าน่าจะสามารถสร้างปัญหาให้เบนิมารุได้นะครับผม แล้วก็ฟื้นพลังนะก็จะ ทำให้คิงได้เปรียบนิดนึงนะครับอ่ะแล้วผมรู้สึกสนใจมากครับว่าการต่อสู้ครั้งนี้จะเป็นยังไงนะครับก็เดี๋ยวเราไปติดตามชมกันเลยนะครับ ปล่อยแต่เบนิมารุได้ไหมเดี๋ยวแป๊บนึง มันมีอันไหนที่ผมใส่แต่เบนิมารุโอเคอันนี้ได้ น่าจะได้ถ้าผมกดทีทีอ่ะผมกดทีทีมันน่าจะได้อยู่ ลองดูนะ พลาด <laughs> พลาด โอ้ โอ้ ลองดูว่าเป็นไงเป็นกันนะ นี่ขนาดแบบ <laughs> โอ้ god เดี๋ยวแป๊บนึง ได้ดิ เราจะต้องสามารถสู้ skill พื้นพลังของ ยิงได้นะผมเชื่อว่าเราสู้ได้ เป็นไปได้โอ้ โอ้ no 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 เรากดฟรีบ้างดิ เออกดบ้างดิ ทำไมจรวดไอ้ดีหลักผมแรงจังวะ The fuck ไม่ใช่แรงก็ปล่อยเร็วด้วย <laughs> เฮ้ยมันต้องสู้ได้ดิ มันต้องสู้ได้ เกียร์7ดาวเราฟูขนาดนี้ ต้องได้ดิวะ ปัญหาอยู่ที่ไอ้ตรง skill ฟื้นพลังอะ skill ทักษะ hyper อะ นั่นคือจุด ที่ทำให้เบนิมารุสู้ไม่ได้นะ โอ้ shit โอ้สู้ไม่ได้ โอ้ โอ้โห คือ ถึงจรวดจะยิงตายอะแต่ว่าก็มีฟื้นพลังอะ ก็คือแทบไม่ตายอะแบบ อ่ะลองพัดดิ โหพัดบอดก็รู้เงี้ย <laughs> บอดรู้แก้วผมอีกนะแม่เอ้ยได้ป่าวะได้ป่ะ ต้องได้ดิโอ้โห ไม่ได้อะ ไม่ไหวอะไอ้ skill hyper มันโกงเลย skill hyper คิงอะแบบแล้วตายแล้วคืนชีพได้อะแบบ แม่ เดี๋ยวมัน จรวดเราจรวด ID หลักผมอะผมว่าจรวด ID หลักผมมันนั่นกันไป ต้องได้ดิวะต้องได้ดิ โอ้โหดูการฟื้นพลังนั่นโอ้โห โอ้ไม่ไหวฮะไม่ไหวผมไม่สามารถสู้ <laughs> ผมไม่สามารถสู้ไอ้ skill ฟื้นพลัง ของคิงได้อะ จริงๆมันเกือบนะมันเกือบเดี๋ยวขอลองอีกทีนึง มันเกือบแล้วแต่ทำไงให้นั่นได้เดี๋ยว ทำยังไงถึงจะสามารถเอาชนะ skill ฟื้นพลังของคิงได้ เดี๋ยว มันจะต้องมีวิธี ถ้าผมลองเนี้ย ถ้าผมลองปล่อยดูยางมาช่วยจะเป็นไง โอ้ดูยางไม่ได้ทำเลยตาย <laughs> โคตรแพ้ทาง โอ้โห นี่คือผมต่อให้ยังไงคือผมไม่เอาอมตะน้ำมาเพราะว่าถ้าผมเอาอมตะน้ำมาก็เนี่ย ก็ตีคิงตาย ใช่ปะ แทบไม่ทำอะไรเลยแบบ โอ้โห นี่แบบผมพยายามช่วยนะ <laughs> ผมพยายามช่วยนะแบบ ลองเลยดิ ลองแบบเนี้ย คือยังไงก็แฟร์ดีเพราะว่าดูยางก็แพ้ทางธาตุยังไงก็ถือว่าแฟร์ดีนะ แฟร์ดีดูซิว่าคิงผมจะแก้ปัญหายังไงถ้าเกิดว่า มีดูยางมาช่วย โอ้ ตึง <laughs> ผมอยากให้เบนิมารุชนะไง ผมรู้ว่ามันคนละเกรดกันแต่ผมอยากเห็นเขาชนะก็เลยลอง ให้ตัวช่วยนิดนึงนะครับ ตัวช่วยที่แฟร์สุดยังไงเพราะว่า มันแพ้ทางธาตุอะนะต้องได้สิวะมันต้องได้สิวะต้องได้สิวะ โอ้ โอ้ไม่นะ เฮ้ยมันต้องรอดดิวะ มันต้องรอด มันต้องรอดโอ้ no โอ้ไม่ ตอนนี้คือผมรีบปล่อยเนี่ย ผมจะพยายามไม่ละสายตานะ โหคิงเริ่ม stack กันแล้วอ่ะ โอ้โหตายปุ๊บก็ฟื้นพลัง แบบพร้อมกันเลยนะ โอ้ไม่ไหวฮะ เดี๋ยวก่อน ถึงดูยางถึงจะเป็น hyper ก็คงไม่ได้ช่วยอะไรเนาะ ผมไม่ได้ช่วยอะไรมากหรอก ตัดแร่ไปก็ตัดแร่ไปแต่ว่าแร่คิงมันน้อยอยู่แล้ว <laughs> ก็ไม่ไหวนะถึงแม้เราจะส่งตัวช่วยมาเป็นดุยางก็ไม่รอดนะ ก็คือแฟร์ละ fair and balance so fair มันต้องได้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 ต้องได้ต้องได้เฮ้ยเฮ้ยเริ่มโตเลยเฮ้ยเริ่มโตแล้วเฮ้ยเริ่มโตแล้วเฮ้ยเฮ้ยต้องได้ ผมว่าแค่เอา ID นี้ ID เดียวก็น่าจะโอเคเนาะนะครับ ID 2โอเคไม่ต้องสับ ID เล่นหรอก เสียเวลาครับโอ้ยมันไม่ได้มันไม่ได้ชิด มันไม่ได้ มันไม่ได้คุณผู้ชมผมพยายามแล้ว ผมพยายามแล้วแต่ skill ฟื้นพลังของเขามันแข็งแกร่งเกินไป โอ้ โอ้ผมยอมแพ้ละนะครับ อ่ะ แล้วก็ ผล2รอบนะครับสู้ไม่ไหวจริง <laughs> คือหลักๆเลยคือแบบ skill hyper ของคิงเนี่ยตัวดีนะที่ทำให้เราแพ้ ครับแบบไม่ไหวคือถึงจรวดเราอ่ะจะทำให้คิงตายได้อ่ะเขาก็ฟื้นพลังอยู่ดีแล้วฟื้นแบบไม่ใช่ฟื้นอ่ะเทียตัวนะฟื้นมา10ตัวพร้อมกันอ่ะไอ้ที่แบบ stack อ่ะแล้วฟื้น พลังมาแบบไม่ไหวอ่ะ แล้วอีกอย่างหนึ่งคือผมไม่มั่นใจว่าจรวดผมอัพไปถึงขั้นไหนทำไมมันแรงเหลือเกินนะครับ นะก็ประมาณนี้แล้วสำหรับ การ ประลองระหว่างเบนิมารุกับคิงนะครับคือ ผมบอกเลยนะว่าผมทำมาขำๆนะครับเพราะคุณรู้นะใช่ไหมว่าเบนิมารุกับคิงมันคนละเกรดกันนะมันยังไงก็สู้กันไม่ได้อยู่แล้วนะครับแต่ว่าผมแค่อยากเอามา เกียนเฉยๆนะครับแค่อยากจะรู้นะนี่ขนาดแบบเอาดูยางไปช่วยนะแบบให้มันแฟร์ๆเพราะให้มันแบบ ไม่ให้คือผมไม่อยากให้มันเป็นธาตุน้ำไงเพราะถ้าเป็นธาตุแบบอมตะธาตุน้ำกลัวมันจะไปเข้าทาง นะครับกลัวจะไปชนะทางคิงอย่างนั้นนะครับโอเคประมาณนี้นะครับก็ขอบคุณทุกท่านที่รับชมจนจบด้วยนะครับผมนะครับก็ขอบคุณทุกการติดตามนะครับอย่าลืมฝากกดไลค์กด sub แล้วก็อย่าลืมที่คอมเมนต์ไว้กันด้วยนะครับผมนะครับไว้เดี๋ยวเจอใหม่คลิปหน้านะครับสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับบ๊ายบาย